โอเคเล่าถึงการทำงานในฐานะ co-producer หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ตอนนี้ก็เริ่มต้องอยากลำ <laughs> พอดีมีซีนครับมีซีนก็ได้ทำมันอยู่แล้วครับ ก็ในฐานะ co-producer มันมีความแตกต่างครับจากงานเบื้องหน้าแหละเพราะว่าเหมือนกับเราอะทำแบบว่าเบื้องหน้าเราจะต้องแบบว่าเราได้รับบทที่แบบว่าทางเบื้องหลังเนี่ย
อืม
เขาทำมาแล้ว
อืม
หรือว่าแบบว่าแบบการบีฟหน้างานหรือ location ที่ทุกท่านคิดไว้แล้วอะไรเงี้ยแต่เป็นเบื้องหลังเนี่ยครับเราต้องคิดเยอะมากครับอย่างตอน co-producer เองต้องคิดแบบว่าอยากได้ location แบบไหนอยากได้ mood and tone แบบไหนอยากเล่าเรื่องแบบไหนอะไรเงี้ยหรือว่าบทอะไรเงี้ยคือแบบอย่างบทนี้โอ้โหคือแบบ ทุกคืนเลยครับต้องนั่งแบบอันนี้อยากได้แบบนี้โทรไปหาพี่พี่ครับผมขอแบบนี้ได้ไหมครับอะไรเงี้ยใช่ซึ่งเราต้องแบบทำงานเบื้องหลังหรือว่า
อ่า อ่า
ในอย่างมาแต่ละ week อย่างเงี้ยครับเราหลังอย่างเบื้องหน้าจะแบบว่ามาเฉพาะวันที่เราทำเลยแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยต้องมาดู location ก่อนหรือบางครั้งเราต้องวางแผนว่า
อืม
ในงบการเงินต่างๆ ให้เราทำเอาไว้ว่าในวันนี้เราต้องให้คุ้มค่าที่สุดเราต้องวางแผนยังไง
อืม
ฝึกการวางแผนเองหรือว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆครับแต่ว่าเราเองเนี่ยก็ยังเรียนรู้อยู่ครับผมยังถือว่าใหม่เนาะก็เรียนรู้ผ่านจากทางพี่ๆอะไรเงี้ยพี่ๆผู้ใหญ่ที่แบบว่ามาร่วมแบบทำซีรีส์ด้วยอะไรเงี้ยครับผมมาให้คำแนะนำต่างๆพี่โปรดิวเซอร์ให้คำแนะนำต่างๆครับ
อ่าถ่ายทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วจากที่โดนจากที่ประเมินมา
ใช่ ตอนนี้ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับเจ๊40
อ่าฮะ
กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วไม่คิดว่าไม่อีกไม่นานครับเราน่าจะได้ปิดกล้องกันแล้วก็ตอนนี้เริ่มตัดต่อแล้วครับที่ถ่ายก่อนช่วงโควิดเนี่ยผมตัดต่อเสร็จหมดแล้วใช่เราตัดต่อไปหลาย EP แล้วครับแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวรอแบบว่าเป็นตัดต่อของที่ถ่ายที่เหลือทั้งหมดภาพรวมทั้งหมดแล้วก็ได้ดูกันเร็วๆนี้ครับ
อืมดูเป็นคนพิถีพิถันมากเลยกับโดยเฉพาะกับเรื่องนี้ที่ในฐานะที่เป็น
โอ้ทีไม่ทันมากคือผมถึงขั้นวางแผนเลยนะครับคือผมมาถ่ายซีรีส์เรื่องก่อนหน้าที่ผมถ่ายของส่วนตัวที่ไปเป็นพระเอกเองเนี่ย
ใช่ เออ อืม
เราแบบโดนโควิดเหมือนกันครับปิดไป3 เดือน
โอ้
เรื่องนี้ผมคิดถึงขั้นว่าถ้าสมมุติผมโดน
อ่า
ผมจะต้องแบบว่าผมบวกเวลาไป3 เดือนเลยนะคือเนี่ยที่ดูแบบทุกคนยังทำงานกันได้แบบว่าสบายๆเพราะว่าเราวางแผนไว้แล้วเราไม่รีบฉาย
อ่า
เราไม่รีบฉายเพราะว่าผมวางแผนไว้แล้วเราจะบวกเดือนไปเท่านี้เราตัดต่อเท่านี้แล้วผมให้ตรงนี้ไทม์ไลน์ตรงนี้เพิ่ม
อ่า อ่า
กี่วันกี่วันเพื่อทำให้งานของเราอ่ะแบบมันรอบคอบที่สุด
มันรอบขึ้นอืมแสดงว่าบวกความ
ใช่เพราะผมก็กลัว
crisis เข้าไปด้วยสิว่าแบบอ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่คือผมกลัวมากอ่ะกลัวว่าแบบเดี๋ยวจะมีโควิดอีกเดี๋ยวจะมีปัญหานี้อีกเดี๋ยวจะทำให้ต้องปิดอีกเราก็เลยแบบเราวางแผนไว้แล้ว
อ่าอ่า อ่า อืม อื
พอเราวางแผนไว้แล้วปุ๊บเวลาทำงานปุ๊บเราจะได้ไม่ต้องรีบ
ม อ่า
หรือว่าในขณะเดียวกันอย่างเงี้ยช่วงนี้ใช่ไหมครับที่ผ่านไปเอ๊ะเราไม่แม่นซีนเราทำยังไงดีผมให้น้องๆเวิร์กช็อปครับแล้วบางทีแบบว่าเรามาเวิร์กช็อปกันแล้วเอาซีนเนี่ยมาดูกันแล้วพอถึงเวลาหน้างานเราซ้อมกันเป็น10
อ่า
รอบแล้วอะ
อ่า
พอเวลาหน้างานอะไรอย่างเงี้ยคือผมมาทำ breakdown ล่วงหน้าไว้แบบว่าเราอยากถ่ายอย่างเงี้ยถ้า deal location ได้ ถ่ายตามนี้เลย
อ่า
เราคิดไว้ตั้งแต่ในช่วงของไอ้นี้แหละช่วงที่แบบว่าเราปิดกัน
อืม เราปิดกันอืม
แล้วเราก็ออนไลน์กันเราก็แบบคุยกับน้องๆทีมโค้ช acting ลง
อืม
พอถึงหน้างานปุ๊บเร็วครับงานเราเร็วมากจากที่แบบว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่เปิดอะแต่ละซีนเราอาจจะยังช้าแต่พอมาเมื่อวันกับวันนี้ครับกลับเร็วเพราะว่าเราเวิร์กช็อปกันหมดแล้วในแต่ละซีนมันก็เร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เพราะการวางแผนเนาะมันเลยค่อยๆ
เราพยายามวางแผนให้เร็วครับให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยหรืออย่างเงี้ยผมก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์อีก
ได้
ผมถ่ายยาวเลยครับเราจะถ่ายกันแบบในแบบว่าในแต่ละเดือนอะไรเงี้ยเรากำหนดจากปกติอาจจะถ่ายแค่อาทิตย์ละ
อาๆๆ
2-3 วันก็เพิ่มขึ้นเป็น5วันบ้าง6วันบ้างแล้ว
อืม
แต่แบบในช่วงเวลาที่เราดูว่าได้อะไรเงี้ยแล้วจัดคิวแบบว่าไม่อยากให้น้องๆเหนื่อยด้วย
อืม
อะไรเงี้ยวันนี้คนนี้มาวันนี้พรุ่งนี้คนนี้พักอะไรเงี้ยหรือว่าคนนี้พรุ่งนี้ดึกแล้ววันนี้คนนี้เอ้ยเช้า
อา
เช้าเขาจะไม่ไหว
อืม
มาบ่ายแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบอยากให้นักแสดงทุกคนแบบ relax ที่สุดสบายที่สุด happy ที่สุด
อืม อืม
ใช่ครับ
ตอน project ช่วงโควิดเห็นว่ามีทั้งเพลงและช่องยูทูบของตัวเองเป็นยังไงบ้างผลตอบรับ
ครับ ใช่ครับผมก็ในช่อง YouTube ครับผมคือณตอนนั้นเริ่มผันตัวเป็นยูทูบเบอร์เลยครับเพราะว่าเอ้ยเราอยากทำอะไรอะไรเงี้ยคือเราเริ่มทำเบื้องหลังน้อยๆรู้สึกสนุกก็เลยแบบถ่ายเองเลยครับถือเนี่ยครับถ่ายเอง
อืม เออ อาๆ
พาทุกคนไปไลฟ์สไตล์ชีวิตเลยครับผมแบบว่าอยากแบบว่าเราคิดถึงทุกคนแหละเราเชื่อว่าทุกคนต้องคิดถึงเราเหมือนกันเราก็เลยอยากให้ทุกคนไปอยู่กับเราได้ในทุกๆที่ที่เราแบบไปทำงานต่างๆไลฟ์สไตล์ต่างๆหรือว่าอยากทำอะไรอะไรเงี้ยแต่แบบถ้าแบบอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้ทำนะแต่ถ้าเราพาแบบเขาลง YouTube อะไรเงี้ยเขาจะได้ไปทำกับเราด้วยเราจะได้ทำด้วย
อืม
อะไรเงี้ยครับ
แล้วแสนสุขล่ะ
ครับสารสุขยังทำอยู่ครับตอนนี้เป็นน้ำพริกยังแบบว่า
อืม
ได้รับผลกระทบในช่วงแรกเหมือนกันครับในเรื่องของแบบการขนส่งแล้วเรารู้กันว่าแบบว่าขนส่งบางที่ถ้าแบบว่ามีผู้แบบว่าเหมือนป่วยอะไรเงี้ยเขาจะปิดเลย
อืม อืม
ใช่ครับซึ่งตอนนี้ก็สามารถแบบจำหน่ายได้ปกติแล้วครับสามารถส่งมาได้หลายที่เหมือนกันแต่บางที่ก็อาจจะยังแบบไม่ได้เปิด 100% อะไรเงี้ยครับผมใช่ก็ตอนนี้ก็แบบว่ายังทำเป็นน้ำพริกอยู่นะครับก็ฝากน้ำพริกด้วยนะครับผมทั้งแบบว่าปลาสลิดเองนะครับคางกุ้งสไปซี่เองนะครับหรือว่าจะเป็นแบบเห็ดนรกแตกเองครับ
อืม อืม
เห็นว่าก็อยากทำน้ำมันเหลืองยังมีโปรเจกต์อยู่ไหมคะ
ยังอยากทำอยู่นะแต่ว่าเราอยากส่งออกไปต่างประเทศด้วยไงพอส่งออกไปต่างประเทศอะไรเงี้ยมันจะมีมาตรการเยอะ
เออ อา
ใช่ซึ่งเราก็ต้องเช็ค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 อะไรเงี้ยคือผมอยากทำน้ำมันเหลืองเพราะในเนื่องด้วยว่าจังหวัดตราดของดีเมืองตราดคือน้ำมันเหลืองครับแล้วผมรู้สึกว่าโจทย์ของเราเราอยากอนุรักษ์วัฒนธรรม
อืม อ้อ อืม
อยากอนุรักษ์ความเป็นแบบบ้านเกิดเราอะไรเงี้ยอยากเอาน้ำมันเหลืองให้ชาวโลกได้เห็นว่าน้ำมันเหลืองบ้านเราหอมมากนะครับ
อืมๆ ก็มีดี อา
ใช่ผมรู้สึกน้ำมันเหลืองมันพิเศษมากนะ
อืม
เวียนหัวใช้หาย
อื
<laughs> แมลงกัดหายมีรอยแดงหายผมแบบ
ม <chuckles> อาๆๆ
มันมีความพิเศษอ่ะมันว้าวอ่ะซึ่งผมอ่ะอยากหาคำตอบเหมือนกันก็เลยแบบอยากผลิตน้ำมันเหลืองอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อา อาแล้วพอกิจวัตรตอนที่โควิดน่ะมีสวดมนต์บ่อยมาก
สวดมนต์บ่อยครับจริงๆชอบสวดมนต์อยู่แล้วใช่แต่อาจจะแบบบทสั้นๆจริงๆเริ่มจากแบบสวดคุณแม่ครับอยากสวดคุณแม่อะไรเงี้ยคือจริงๆอาม่าแบบเริ่มจากอาม่าก่อนอาม่าบอกว่าเนี่ยอยากให้อาม่าสวดมนต์ทุกวันให้บทอาม่าไปอาม่าบอกอาม่าไม่ได้สวดเลยสิอาม่าไม่มีเวลาโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเซนจะนำสวดมนต์ก็เลยโทรไปให้ทั้งครอบครัวครับนำสวดมนต์ทุกวันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เลยเริ่มแบบว่าเอ้ยพอแบบเรารู้สึกว่าครอบครัวได้สวดมนต์แล้ว
อืมเป็นไงบ้าง อืม อืม
แล้วเรามีครอบครัว MingEr ด้วยครับเราก็อยากให้ทั้งครอบครัวเราทั้งหมดเนี่ยสวดมนต์ด้วยกันส่งความสุขไปหากันอะไรเงี้ยใช่
อา อืมพี่ก็ เป็นหนึ่งใน
โอ้ยขอบคุณมากครับโอเค
โอเค ฝากถึงแฟนๆหน่อยว่า
ครับ
จะได้ติดตามผลงานหลังจากนี้อะไรยังไงของ
ได้เลยครับฝากติดตาม Sing Again ด้วยนะครับผม Sing Again นี่เพิ่งวิ่งไปกอง Sing Again มาเลย
อืม
นะครับผมถ่ายทำมาเรียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ตอนนี้ก็แบบว่าเรายังถ่ายกันเรื่อยๆครับ Sing Again ก็เดี๋ยวได้ดูเร็วๆกันนี้นะครับผมน่าจะหมดต้นปีหน้านะครับผมหรือว่าเพลงผิดไหมที่ฉันไม่กลับไปรักเธอครับผมก็เป็นเพลงแบบซิงเกิลของผมอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยหรือว่าซิงเกิลเก่าๆด้วยอะไรเงี้ยครับหรือว่า Saint_sup TV เองที่กำลังถ่ายทำอยู่หรือว่า Idol Factory Channel ครับที่ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆที่ผมได้ร่วมคิดร่วม operate ด้วยอยู่
อืม
นะครับผมแล้วก็นี่เลยครับซีรีส์แอบหลงรักนะครับผมนี่ที่ร่วมเป็น co-producer ด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมที่ทางช่อง 3 HD นะครับผมหรือว่า rerun แบบ 4K HDR เลยที่ช่อง YouTube ครับ
อืมขออีกสองคำถามนะครับ
นะครับ
ฝากถึงเรื่องน้ำท่วมหน่อยเห็นไหมมีว่ามีเหตุการณ์น้ำท่วม
เห็นครับ
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงอืม
ใช่ครับโอ้แบบคือส่วนตัวที่จังหวัดผมน้ำท่วมบ่อยมากเหมือนกันแล้วเราเข้าใจผมมีเพื่อนที่แบบว่าแบบได้รับผลกระทบตรงนี้อะไรเงี้ยครับผมจริงๆแบบว่าคือแบบว่าอยากเป็นกำลังใจกับทุกคนครับผมใช่ในแบบว่าปัญหานี้บางทีปัญหาเราไม่สามารถควบคุมได้เนาะ
อืม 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 อ่าเข้าใจ
บางทีมันเป็นธรรมชาติใช่ครับผมเราได้แต่เข้าใจเขาแล้วก็แบบว่าพยายามแบบว่าแบบผมเชื่อว่าคนไทยอะครับผมเรามีพลังที่จะช่วยกันเราจะร่วมด้วยช่วยกันรับผ่านวิกฤตนี้กันไปด้วยกันครับ
อือหือโอเคถ้าสถานการณ์ปกติแล้ว
ครับ
อยากทำอะไรเป็นสิ่งแรก
อยากออกอีเวนต์ครับตอนนี้ <laughs> อยากไปอีเวนต์มากคิดถึงทุกคนครับเพราะว่า
เออ อืมอืม
อีเวนต์น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เจอกันเร็วที่สุด
อืม
ใช่ที่แบบว่าเจอกันได้พูดคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีในจออ่านข้อความไม่ทันบางทีข้อความเร็วมาก
อืม เออเออเออใช่ใช่
<laughs> แล้วอ่านไม่ทันใช่คือแบบยังผมเคยมีพี่ที่ผมแบบสนิทด้วยอ่ะเขาข้อความหาผมแล้วเขาก็ไลน์มาหาผมว่าทำไมเซนไม่อ่านหรอพี่
อืม
ผมยังไม่รู้เลยพี่ <laughs> ผมไม่ทันพี่
เออเออ
อะไรเงี้ยมันอ่านไม่ทันบางทีมันเร็วมากก็เลยแบบอยากเจอกันแบบตัวเป็นๆเจอกันเป็นคนอะไรเงี้ยมากกว่าใช่ครับ
อืม
ใช่ครับไม่ใช่ถอดจิตมานะครับ <laughs> ไม่ใช่ถอดจิตกันมานะครับจะเป็นคน
เออ เออ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณนะคะประมาณนี้
ขอบคุณครับ
อ๋อได้ครับ